ลักษณะของแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลนะครับ เราจะสังเกตได้ชัดเจนเลย ก็คือรูปนาฬิกาทรายแดงใต้ท้องของเขานะครับ แมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลเนี่ยก็เป็นแมงมุมที่มีพิษร้ายแรงมากกว่าแมงมุมแม่ม่ายดำสองเท่า สวัสดีครับอยู่กับผมโจโฉนะครับวันนี้นะครับเราก็ไม่ได้ออกไปไหนกันนะครับ เราก็อยู่กันที่บ้านนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับ มาทำความรู้จักกับแมงมุมชนิดหนึ่งที่ผมได้เลี้ยงไว้นะครับ ซึ่งก็คือแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลนะครับ เป็นแมงมุมที่มีพิษร้ายแรงมากยิ่งกว่าแมงมุมแม่ม่ายดำอีกนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักแบบเจาะลึกนะครับ ซึ่งแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลเนี่ยเป็นแมงมุมที่พบได้ทั่วไปในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเข้าใจว่ามีเกือบจะทุกจังหวัดเลยนะครับ แมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ผมนะครับอยากจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับแมงมุมแม่ม่ายดำนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปวิดีโอลงไปนะครับ เมื่อคืนนี้นะผมก็โทรไปคุยกับดรท่านที่ผมส่งตัวอย่างแมงมุมให้เขาได้ไปตรวจสอบดูนะครับ เขาบอกว่าเขาใช้กล้องนะครับส่องดูอวัยวะเพศของแมงมุมตัวนั้นแล้วนะครับ มันมีลักษณะคล้ายกับแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลมากๆเลยนะครับ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยคิดว่าเฮ้ยถ้ามันคล้ายกับแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลเนี่ยวันนี้เนี่ยผมก็มาอัปเดตข่าวสารด้วย แล้วก็พาทุกคนนะครับ มาทำความรู้จักกับแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลไปด้วยเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับ มาฉีกถุงไข่แมงมุมแม่ม่ายเลยนะครับ ดูซิว่า ถุงไข่แมงมุมหนึ่งถุงเนี่ยจะมีตัวลูกอยู่ด้านในถุงไข่กี่ตัวนะครับ นี่เลยนะครับทันทัน นี่อันนี้คือแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลนะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ อ่าอยู่ในนี้ แล้วก็มีตัวลูกเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยยังมีถุงไข่อีกใบหนึ่งนะครับ ที่มีตัวลูกอยู่ด้านในแต่อ่าลูกเนี่ยก็ยังไม่ออกจากถุงไข่นะครับ เดี๋ยวเรามาฉีกดูกันเลยนะครับ โอเค นี่ครับ ผมอยากจะให้ทุกคนเห็นชัดๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ ถุงไข่อยู่ตรงนี้ แล้วก็แม่แมงมุมอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวลูกอยู่ด้านในนี้เต็มเลยนะครับ เห็นไหมตัวลูกแมงมุมอยู่ด้านในนี้เต็มเลยนะครับ แต่เราจะทำยังไงนะครับ เพื่อไม่ให้ลูกแมงมุมออกมาแต่ เอาออกมาเฉพาะไข่นี่เรามีอุปกรณ์นะครับ ท่านเข็มหมุด มีเข็มหมุดนะครับในการช่วย ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องเอาเฉพาะถุงไข่ออกมา เปิดนิดนึง เขี่ยเฉพาะถุงไข่ออกมานะครับ โอเคได้แล้ว นี่นะครับ อืม โอ้ตอนนี้ฝนเริ่มตกนะครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องย้ายที่นะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็ได้สถานที่ใหม่แล้วครับซึ่งฝนตกนะครับเราก็ต้องย้ายสถานที่นะครับ กระปุกนี้นะครับก็คือแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ลูกๆของเขาที่ฟักตัวออกมาแล้วนะครับส่วนกระปุกนี้เนี่ยก็คือถุงไข่นะครับแล้วก็มีตัวลูกๆแมงมุมเนี่ยอยู่ด้านในด้วยนะครับซึ่งก็เป็นถุงไข่ที่เราจะมาฉีกแล้วก็นับจำนวนลูกๆด้านในนะครับว่ามีลูกแมงมุมแม่ม่ายทั้งหมดกี่ตัวนะครับแต่ก่อนที่เราจะมาฉีกถุงไข่เนี่ยผมก็อยากจะพาทุกคนนะครับมาทำความรู้จักกับเจ้าแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลว่าเขามีพิษร้ายแรงมากกว่าแมงมุมแม่ม่ายดำจริงหรือเปล่าแล้วก็ความอันตรายของเขาเนี่ยอันตรายมากกว่าแมงมุมแม่ม่ายดำด้วยหรือเปล่านะครับซึ่งแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลนะครับก็เป็นแมงมุมที่เราพบได้ทั่วไปเลยนะครับในประเทศไทยซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะมีแล้วเกือบจะทุกจังหวัดเลยนะครับแล้วก็แถบเอเชียเนี่ยเป็นแมงมุมที่เราพบเจอได้ง่ายมากนะครับเป็นแมงมุมสามัญประจำบ้านไปแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลเนี่ยมีความเชื่อว่าถิ่นกำเนิดของเขาเนี่ยอยู่ที่อเมริกาใต้นะครับซึ่งเป็นประเทศแรกที่ พบเจอหรือว่าเป็นประเทศที่เป็นถิ่นกำเนิดของเจ้าแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลนะครับ แมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลเนี่ยก็เป็นแมงมุมที่มีพิษร้ายแรงมากกว่าแมงมุมแม่ม่ายดำนะครับสองเท่านะครับแล้วก็ เป็นแมงมุมที่มีพิษ ส่งผลระบบเดียวกันกับแมงมุมแม่ม่ายดำเลยนะครับนั่นก็คือระบบประสาทแต่แมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลนะครับความอันตรายของเขาเนี่ยอันตรายไม่เท่ากับแมงมุมแม่ม่ายดำนะครับเอ้าเฮ้ยทำไมพิษของเขาเนี่ยร้ายแรงมากกว่าแมงมุมแม่ม่ายดำแต่ทำไมถึงบอกว่าความอันตรายของเขาเนี่ยอันตรายไม่เท่ากับแมงมุมแม่ม่ายดำนะครับก็เป็นเพราะว่าแมงมุมแม่ม่ายดำเนี่ย พิษของเขาเนี่ยอ่อนกว่าแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลก็จริง แต่ในการกัดหนึ่งครั้งเนี่ย เขาปล่อยปริมาณพิษมากกว่านั่นเองนะครับก็เลยทำให้แมงมุมแม่ม่ายดำเนี่ยมีความอันตรายมากกว่าแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลนะครับแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลเนี่ยถึงแม้ว่าพิษเขาจะร้ายแรงแต่ปริมาณพิษของเขาเนี่ยน้อยมากเลยนะครับต่อการกัดหนึ่งครั้งเนี่ยก็เลยส่งผล ต่อ ร่างกายมนุษย์คนที่ถูกกัดเนี่ยค่อนข้างที่จะเบามากนะครับก็คือกัดไปแล้วเนี่ยก็อาจจะแค่ปวดเกร็งบริเวณผิวตรง จุดที่ถูกกัดนะครับหรือว่าอาจจะเป็นตะคริวหรือว่า อาจจะรู้สึกชาๆบริเวณนั้นเพียงเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่ไม่แพ้นะครับแต่สำหรับคนที่แพ้พิษเนี่ยก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เช่นกันนะครับหรือว่ากับคนที่เป็นโรคหัวใจอยู่แล้วหรือว่ามีโรคประจำตัวแบบนี้นะครับก็เป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะครับสำหรับคนที่ถูกแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลกัดนะครับวิธีการปฐมพยาบาลนะครับก็ไม่ยากนะครับก็คือเราเนี่ยก็ควรจะล้างแผลบริเวณที่ถูกกัดนะครับ ด้วยน้ำสะอาดหรือว่าด้วยสบู่นะครับแล้วก็อาจจะใช้การประคบเย็นนะครับเพื่อบรรเทาอาการปวดหรือว่า เพื่อหยุดไม่ให้พิษเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับไม่แนะนำให้เป็นการประคบร้อนนะครับเพราะว่าการประคบร้อนเนี่ยจะทำให้พิษเนี่ยแพร่กระจายได้เร็วมากขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ใช้วิธีการประคบเย็นนะครับอาจจะใช้เป็นผ้าขนหนูนะครับแล้วก็ห่อด้วยน้ำแข็งนะครับแล้วก็มาประคบไว้นะครับถ้าเกิดว่ามีอาการรู้สึกว่าเริ่มหายใจไม่ออกเกิดอาการมึนนะครับหรือว่าอ้วกอาเจียนแบบนี้นะครับก็ควรที่จะรีบไปพบแพทย์โดยทันทีนะครับไม่ควรที่จะรีรอนะครับเพราะว่าแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลเนี่ยก็เป็นแมงมุมที่มีพิษค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับแล้วก็ติดหนึ่งในสามแมงมุมของประเทศไทยที่ มีพิษร้ายแรงมากที่สุดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะระวังนะครับ พอพูดถึงแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลแล้วก็บอกว่ามันมีทั่วประเทศเลยเนี่ย แล้วโอกาสที่เราจะถูกเจ้าแมงมุมชนิดนี้กัดเนี่ยสูงมากน้อยแค่ไหนนะครับผมบอกเลยว่าแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลเนี่ยโดยพฤติกรรมของเขาแล้วนะครับก็เป็นแมงมุมที่ค่อนข้างที่จะขี้อายนะครับโอกาสที่เราจะเจอเขาเนี่ยมีมากในปริมาณหนึ่งเพียงแต่ว่าเป็นแมงมุมที่ค่อนข้างที่จะขี้อายแล้วก็ กลัวมนุษย์มากๆเลยนะครับกลัวสัตว์ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับเขาเนี่ยจะอาศัยอยู่ตามพื้นนะครับหรือว่าสูงไม่เกินจากระดับพื้นประมาณแค่หนึ่งเมตรแค่นั้นนะครับคือสูงกว่านั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะเจอเขาเนี่ยก็อาจจะมีบ้างแต่น้อยมากนะครับ แมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลเนี่ยเขาจะชอบหลบอยู่ตาม ใต้โต๊ะนะครับอยู่ตามพื้นดินนะครับอยู่ตาม ซอกมืดๆนะครับหรือว่าที่เก็บของต่างๆนะครับมันก็จะมีโอกาสที่เราจะได้เจอกับเจ้าแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลนะครับ วิธีการหลีกเลี่ยงนะครับที่จะไม่ให้เราพบเจอกับเจ้าแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลเนี่ยก็คือเราจะต้องเก็บกวาดห้องนะครับเก็บกวาดบ้านให้สะอาดเรียบร้อยนะครับ พอบ้านของเราเนี่ยสะอาดนะครับเรียบร้อยไม่มีมุมรกรุงรังนะครับก็จะไม่มีแมลงแล้วก็ก็จะไม่เป็นที่ให้กับเจ้าแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลเนี่ยได้สร้างที่พักหรือว่าเป็นที่หลบภัยของเขานะครับเมื่อบ้านของเราสะอาดเรียบร้อยก็จะไม่มีแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลแล้วก็จะไม่มีแมลงเข้ามาในบ้านของเราด้วยนะครับหรือว่าถ้าสมมุติว่าเราเจอเจ้าแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลเนี่ยในละแวกบ้านนะครับก็ให้ทำใจไว้ได้เลยนะครับว่าถ้าเราเจอหนึ่งตัวเนี่ย บริเวณพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับแต่มันอาจจะมีเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันตัวก็ได้นะเพราะว่าแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลเนี่ยการให้กำเนิดลูกของเขาหนึ่งครั้งเนี่ย ก็ให้กำเนิดลูกได้เป็นร้อยร้อยเป็นพันๆตัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีหนึ่งตัวเนี่ยเราไม่รู้ว่าเพื่อนของเขาเนี่ยหรือว่าพี่น้องของเขาเนี่ยมีมาแล้วไม่รู้ตั้งกี่ร้อยตัวนะครับแล้วก็ออกลูกออกหลานเนี่ยไม่รู้ว่ากี่พันกี่หมื่นตัวแล้วนะครับในพื้นที่บริเวณนั้นนะครับก็อ่าเออ วกไปไกลอีกแล้วเดี๋ยวเราย้อนกลับมานะครับว่าโอกาสที่เราจะถูกกัดเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะครับโอกาสที่เราจะถูกกัดเนี่ยมีน้อยมากนะครับเพราะว่า เมื่อเราเดินนะครับมีแรงสั่นสะเทือนแค่นี้นะครับแมงมุมพวกนี้เนี่ยก็จะกลัวแล้วนะครับแล้วก็จะมุดเข้าไปซ่อนตัวอยู่ใต้รังของเขานะครับเขาก็จะไม่โผล่ออกมาให้เราได้เห็นอย่างแน่นอนนะครับยกเว้นแต่ว่าเป็นช่วงเวลากลางคืนที่เขาออกมาล่าเหยื่ออะไรแบบนี้นะครับโอกาสที่เราจะถูกกัดเนี่ยก็มีน้อยมากครับยกเว้นแต่ว่าเราจะไปจับตัวเขานะครับเราจะไปนั่งทับเขานะครับหรือว่าทำอันตรายต่อตัวเขาทำให้เขาบาดเจ็บอะไรแบบนี้นะครับเขาถึงจะกัดเรานะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าไปใกล้เนี่ยเขาจะหลบซ่อนตัวนะครับโอกาสที่เราจะถูกกัดเนี่ยน้อยมากเลยนะครับแมงมุมแม่ม่ายนะครับ ไม่ได้กัดเราได้ทุกตัวนะครับกัดเราได้เนี่ยเฉพาะเป็นตัวเมียที่มีขนาดตัวที่ใหญ่แล้วนะครับเขาถึงจะกัดผิวหนังของคนเข้าได้นะครับเพราะว่าปากของเขาเนี่ยเล็กมากนะครับบางทีเนี่ยกัดเราก็กัดไม่สามารถกัดทะลุผิวหนังกำพร้าของเราได้นะครับก็คือกัดโดนแค่ผิวหนังกำพร้าก็ไม่ได้เป็นอันตรายกับตัวเราด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นแมงมุมแม่ม่ายตัวใหญ่เนี่ยก็อาจจะกัดทะลุผิวหนังชั้นผิวหนังกำพร้าเรานะครับไปถึงชั้นผิวหนังของเราจริงๆเลยก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับนี่ก็ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ลักษณะของแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลนะครับเราจะสังเกตได้ชัดเจนเลยก็คือรูปนาฬิกาทรายแดงใต้ท้องของเขานะครับซึ่งเป็นลักษณะเด่นของแมงมุมแม่ม่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็สีของเขาเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับสีน้ำตาลอะไรแบบนี้นะอ่าก็มีบางตัวเหมือนกันนะครับที่สีเข้มมากๆก็จะเป็นออกสีน้ำตาลดำหรือว่าอาจจะเป็นสีดำไปเลยก็ได้นะครับก็เป็นลักษณะของแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลนะครับโดยที่แมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลเนี่ยจะมีขนาดตัวเล็กกว่าแมงมุมแม่ม่ายดำด้วยนะครับปริมาณพิษของเขาเนี่ยก็เลยน้อยนะครับ โอเค อ่านี่ก็คือข้อมูลโดยคร่าวๆของอ่าเจ้าแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลนะครับทีนี้ได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาฉีกถุงไข่นะครับแล้วก็นับจำนวนตัวลูกอ่าในถุงไข่นะครับว่าถุงไข่หนึ่งถุงเนี่ยมันจะมีตัวลูกแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลกี่ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาถ่ายแล้วก็มาดูกันใกล้ๆเลยครับตรงนี้เลย เอาละครับนี่ก็คือถุงไข่แมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลที่ผมพูดถึงนะครับซึ่งผมไม่มั่นใจนะครับว่าด้านในจะยังมีตัวลูกอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับ นี่เลยเดี๋ยวผมจะใช้เข็มหมุดนะครับทิ่มฉีกถุงไข่ออกมา โอ้ ไม่มีลูกแมงมุมอยู่ด้านในเลยนะครับลูกแมงมุมฟักออกมาหมดแล้วนะครับตอนแรกผมเห็นถุงไข่เป็นสีดำนะผมก็เข้าใจว่า มันจะยังมีลูกแมงมุมอยู่ด้านในแต่พอฉีกออกมาแล้วนะครับก็ไม่มีลูกแมงมุมแล้วนะครับก็แสดงว่าลูกแมงมุมเนี่ยฟักออกมาหมดแล้วนะครับนี่อยู่ในนี้นะครับก็ ถุงไข่มีอยู่สองใบนะครับก็ ถุงหนึ่งเนี่ยผมเคยลองนับแบบคร่าวๆแล้วนะครับว่าถุงหนึ่งเนี่ยมันมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ ถึงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตัวนะครับอยู่ประมาณนี้หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตัวนะครับแต่ละถุงนะครับก็ในนี้เนี่ยมีสองถุงก็ลูกแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลนะครับก็มีอยู่ประมาณ สามร้อยตัวนะครับ นี่นะครับในกระปุกนี้มีลูกแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลประมาณสามร้อยตัวซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าผมไม่สามารถที่จะเลี้ยงไหวทั้งหมดนะครับแล้วก็ พวกมันเนี่ยเวลาอยู่ในธรรมชาติเนี่ยโอกาสที่จะรอดชีวิตเนี่ยก็มีน้อยนะครับก็คืออาจจะรอดแค่หนึ่งในสิบนะครับ มีทั้งหมดสามร้อยตัวเนี่ยอาจจะรอดแค่สามสิบตัวนะครับในธรรมชาติหรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นด้วยนะครับอาจจะรอดแค่สิบตัวก็ได้นะครับ สำหรับแมงมุมกลุ่มนี้นะครับแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลนะครับผมลืมบอกไปว่าตัวเมียเนี่ยจะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าตัวผู้นะครับเกือบสิบเท่าเลยโดยที่แมงมุมตัวเมียเนี่ยเขาก็จะชักใยหาอาหารนะครับดักเหยื่อล่าเหยื่อกินนะครับแล้วก็ตัวผู้เนี่ยก็จะมาอาศัยอยู่กับตัวเมียด้วยนะครับตัวผู้ของเขาเนี่ยจะมีขนาดตัวที่เล็กมากเลยนะครับโดยที่ ตัวผู้เนี่ยก็จะอาศัยนะครับเกาะกินกับตัวเมียด้วยนะครับก็คือไม่ต้องหาอาหารเองนะครับรอให้ตัวเมียเนี่ยสร้างใยดักเหยื่อนะครับแล้วก็ตัวเองก็กินด้วยยกเว้นตอนตัวเล็กๆนะครับเขาก็จะหาอาหารด้วยตัวเองแต่พอเขามีขนาดที่โตมากขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับเขาก็จะอาศัยเกาะกินกับตัวเมียเลยนะครับตัวเมียหาอาหารมาได้ก็ขออาศัยกินด้วยนะครับก็คือเขาจะไม่หาอาหารเองแล้วก็ จะอยู่กินกับตัวเมียไปเลยนะครับโดยที่ เขาเนี่ยจะมีหน้าที่นะครับในการผสมพันธุ์อย่างเดียวเลยนะครับโดยที่เขาจะไม่ทำอย่างอื่นเขามีหน้าที่แค่ผสมพันธุ์แล้วก็ขยายเผ่าพันธุ์ของตัวเองต่อไปอย่างเดียวนะครับสาเหตุที่แมงมุมแม่ม่ายนะครับเขาได้ชื่อว่าเจ้าแมงมุมแม่ม่ายนะครับเพราะว่า พฤติกรรมของแมงมุมแม่ม่ายเนี่ยก็คือเขาจะอยู่ตัวเดียวเพียงลำพังนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ตัวเดียวเพียงลำพังนะครับแต่เขาเขาอาจจะอยู่กับตัวผู้นะครับแต่ตัวผู้เนี่ยมีขนาดตัวที่เล็กมากนะครับก็เลยเวลาคนไปเจอเนี่ยคนเขาก็จะสังเกตเห็นเฉพาะตัวเมียที่มีขนาดตัวค่อนข้างที่ใหญ่ๆนะครับเขาก็เลยจะมองว่าเฮ้ยทำไมมันอยู่ตัวเดียวเป็นแมงมุมที่มีตัวเมียตัวเดียวอะไรแบบนี้นะครับก็เลยทำให้เขาได้ชื่อว่าแมงมุมแม่ม่ายนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อยู่กับแฟนของเขานะครับก็เพียงแต่ว่าแฟนของเขาเนี่ยมีขนาดตัวที่เล็กมากนะครับก็เลยทำให้เราอาจจะไม่สังเกตเห็นหรือว่า บางครั้งบางทีเนี่ยตัวเมียเนี่ยหลังจากการผสมเนี่ยอาจจะกินตัวผู้ไปด้วยนะครับก็คือกินตัวผู้เป็นอาหารเพื่อที่จะไป หล่อเลี้ยงกับถุงไข่นะครับเป็นอาหารเสริมให้กับถุงไข่แล้วก็ลูกๆของเขาต่อไปนะครับก็เลย บางครั้งบางทีเนี่ยเวลาเราเจอเนี่ยอาจจะเจอแค่ตัวเมียตัวเดียวนะครับ ก็เลยเป็นชื่อแล้วก็ที่มาของคำว่าแม่ม่ายนั่นเองนะครับ นะครับก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่เราไม่ได้นับจำนวนตัวลูกแมงมุมนะครับเพราะว่า เราฉีกถุงไข่มานะครับแล้วก็ไม่มีตัวลูกอยู่ด้านในนะมันออกมาหมดแล้วนะตอนแรกเนี่ยผมเห็นถุงไข่สีดำๆนะผมก็คิดว่าตัวลูกยังอยู่ด้านในนะครับแต่ก็ปรากฏว่ามันออกมาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะนับคร่าวๆแล้วกัน สามร้อยยี่สิบสองตัวนะครับผมนับแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนนะครับก็จะได้ ทำความรู้จักกับเจ้าแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลมากขึ้นนะครับว่าเขาเนี่ยมีพิษร้ายแรงมากกว่าแมงมุมแม่ม่ายดำก็จริงนะครับแต่ปริมาณพิษของเขาเนี่ยน้อยมากนะครับความอันตรายของเขาเนี่ยก็ถือว่าน้อยกว่าแมงมุมแม่ม่ายดำด้วยนะครับแล้วก็เป็นแมงมุมที่ขี้อายพบเจอได้ทั่วไปตามบ้านเรือนนะครับเวลาที่เราไปพบเจอเขาเนี่ยโอกาสที่เราจะถูกกัดเนี่ยก็น้อยนะครับยกเว้นแต่ว่าเราจะไปจับไปเล่นมันนะครับก็โอกาสที่เราจะถูกกัดเนี่ยก็จะได้มีบ้างนะครับแต่ถ้าเราไม่ไปยุ่งไม่ไปเกี่ยวนะครับเราอยู่ไกลๆอย่างเดียวนะครับหรือว่า ต่อให้เราไปนั่งทับไปอยู่ใกล้ๆตัวมันเองนะครับมันเองก็จะหลบหนีอย่างเดียวนะครับมันก็จะไม่วิ่งมากัดเราอย่างแน่นอนนะครับ ก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็หวังว่าเด็กๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับก็จะได้ทำความรู้จักมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย